คลิปนี้จะในส่วนของ Firebase นะครับ ก็คือจะเป็นคลิปแรกเลย เราจะเริ่มกันตั้งแต่แบบว่า create app บน cloud กันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยผมจะโฟกัสในส่วนที่เป็นการ config ก่อนนะ config คือแบบเปิดสร้างแอปใหม่บน cloud ยังไง หลังจากเราเข้าใจตรงนี้เสร็จเนี่ย แล้วพอไป dev อ่ะ มันก็จะอีกส่วนหนึ่งแหละก็คือซับซ้อนแหละระดับหนึ่งอยู่ที่เครื่องมือการใช้งานด้วย แต่จะบอกก่อนว่าคลิปนี้ผมจะอธิบายเป็น Vanilla JS นะฮะ ในซีรีส์นี้นะ ก็คือ1กับ 2 คลิปเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปแรกคือการติดตั้งนะฮะ ก็คือแบบว่าการสร้างแอป แล้วก็ดูว่าเราจะใช้ service ตัวไหนของ Firebase นะครับ โอเค เริ่มต้นก็คือว่าให้ทุกคนเข้าที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่า Firebase เว้นวรรค console นะฮะ แล้วก็เลือกที่อันแรกเลย เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของเมนูพวกนี้นะครับ ให้ไปที่ go to console นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแอปที่ผมเคยทำไว้นะครับ ที่เคย sign in กับ Firebase ไว้ ในตอนนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการ create ใหม่นะฮะ คราวนี้เนี่ยทำไมเวลาเรา create เนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าคือเราจะเป็นแอปตัวหนึ่งซึ่งสมมติว่ากรณีทำแอปที่เป็นแบบว่า delivery แล้วกันสมมตินะ มันก็จะเป็นหนึ่งแอปพลิเคชันไปเลย แล้วก็จะมีหลายๆ service เฉพาะในแอปนี้เท่านั้นนึกออกไหมฮะ อันนี้ก็คือว่าเป็นหัวใจของเรื่องโปรเจกต์เนาะ อันนี้ผมก็จะตั้งเป็นmy sign แล้วกันนะครับผม เป็น my sign แล้วกัน แล้วก็ create เลย ทีนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ enable ตัวของ analytics project ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะเปิดไม่เปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่ มันก็จะมีตัวของไอ้ testing แล้วก็ unlimited เรื่อง report อะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ติดตั้งไปก็กดกดกดไปนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็จะเป็นตัวของ account นะฮะ เราก็ที่เคยทำไว้กับงานอื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะไปแบบไปผูกกับ account อื่นได้เนาะ โดยที่เราอาจจะสร้างเป็นตัวของ Analytics แบบใหม่นะ เพราะว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ย คือที่ผมเคยทำงานกับที่อื่นมาเนี่ย ก็จะมีแบบว่า Analytics เอาไว้เช็คว่าเออมีคนเข้าเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะฮะ เป็นไอเนี่ย เราก็ตั้งเป็น my sign เหมือนกันนะฮะ เหมือนเดิม โอเค มันก็จะถามเรานู่นนี่นั่นนะฮะ เราก็ใส่ไป โอเค โอเค ปุ๊บ create ไป ตอนเนี้ยแอปจะถูก create แล้วนะ ถ้าเราไม่ติ๊กเมื่อกี้ที่มัน recommend อะถ้าเราไม่ติ๊กก็ได้นะ ไม่ใช้ก็ได้ มันก็จะไม่ต้องมากรอกอะไรเมื่อกี้ แต่ว่ามัน recommend เราก็กรอกไปแล้วกันนะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าคือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือเราจะต้องมีการผูกทรายพวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เพื่อใช้ service พวกนี้ได้ เราก็ทรายไปเลยครับเราไม่ต้องจ่ายเงินหรอก เพราะว่ามันมีโควต้าค่อนข้างเยอะมากเลยอะ่ะมันจะไปเก็บเงินกับพวก organize นะฮะ พวกที่แบบว่าแอปที่ทำเงินได้แล้วอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแบบมามีbudget ตรงนั้นไปนะฮะ แต่ว่าสำหรับพวกของ individual อะไรพวกเนี้ยเขาว่าใช้ฟรีอยู่ละ ก็เลยเป็นการตอบคำถามว่าไม่ต้องไปกังวลว่าแบบเหมือนกับว่าแพงไหมอะไรยังไงนะฮะ คือถ้าเราแบบไม่ได้ไป ถ้าเราแบบหาเงินได้ขนาดที่มาจ่ายมันขนาดนั้นนะเราก็ต้องทำเงินกับแอปเราได้แล้วแหละ ประมาณนี้ โอเค โอเค เบื้องต้นนะครับผม มันจะมีหลายแพลตฟอร์มให้ดูเห็นไหมครับ มีแบบ Unity Flutter อะไรพวกนี้ด้วย เราก็ไปดูในส่วนของ เว็บก่อนนะฮะ ตอนนี้ เราจะทรายในแบบเว็บนะครับ ตรงนี้ My Web App เราตั้งเป็น my sign นะฮะเหมือนเดิม also ปึ๊บปึ๊บโอเค เราจะไม่ได้ใช้ตัวของ Firebase Hosting นะ เราไม่ได้ใช้ เราก็ไม่ต้องติ๊ก เราจะใช้เป็นแบบแอปที่เราสร้างขึ้นมาเองกับอีก host หนึ่งนะก็ใส่ไป โอเค เขาก็จะมีบอกว่าวิธีการไปเรียกตัวของFirebase อะถ้าเป็นกรณีเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นใช้ Node Package นะฮะในการดาวน์โหลดแพ็กเกจออกมาลงแอปเราแล้วก็ไปเรียกใช้ แต่ว่าเคสนี้เราจะใช้วิธีการเลือกเป็นแบบว่า tag script นะฮะ แบบนี้มันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆกับ CDN เข้าไปใช้งานอะไรประมาณนี้ครับ โอเค เราก็ทำการ copy โค้ดนี้นะครับ ไปก่อนปึ๊บไปวางไว้ในVS Code ไว้ไหนก่อนก็ได้นะฮะคอมเมนต์ไว้ก่อนตอนนี้ในหน้าต่างเราเนี่ยจะมีตัวของแอปมาแล้ว1แอป ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัว MySign เราอาจจะเข้าไปนะครับ enable โอเค พอกดเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะมีตัวของservice นะฮะให้เราใช้หลาย ๆ อันนะครับโอเคไอ้แท็กนี้เราก็สามารถมากรอบตรงนี้ได้นะซึ่งดีมากเลยโอเคเรามาถ้าเราแบบเมื่อกี้ที่กรอบไว้มันหายไปก็มาเรียกเอาตรงนี้ได้นะฮะ แล้วคราวนี้เราจะมีservice account โอเค มันจะมีหลายอันมากเลย โอเค Cloud Messaging อันนี้คือเป็นพวกแบบ push นะฮะ เป็นเว็บ push นะครับ พวกนี้ ก็จะมี user permission นะฮะ อันนี้ก็เป็น integration โอเค service account อะไรก็ว่าไป อ๋อ โอเค ตรงนี้มันเป็น project setting นะครับ เราจะต้องไปที่ authentication ละ getting start โอเค มาถูกแล้ว ก็คือว่าไปในส่วนนะฮะ ตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น service ตรงนี้นะฮะ authentication อันนี้ผมลืม ผมต้องมาดูไอตัวไฟล์ที่ผมเคย บันทึกไว้ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราต้องการที่จะ ใช้ service ตัวเนี่ยเราก็เลือกได้เลยนะครับ ตอนนี้ อาจจะเป็น Google Sign In หรือ Facebook อะไรก็ได้ แต่ว่ามันจะมีความวุ่นวายกับการ config แบบหลังจากนี้ไปนะ ถ้าสมมติว่า Facebook ก็ต้องไปสร้างแอป Facebook อะไรพวกนี้ อาจจะวุ่นวายหน่อย ผมจะเลือกเป็น Google กับ Phone แล้วกันนะฮะ แต่ณเวลานี้ผมจะลองใช้เป็น Google ก่อนแล้วกันปึ๊บ เขาก็บอกว่า enable โอเค ถ้าเป็นแอป Android มันก็จะมีการแบบไป setting อะไรพวกนี้ โอเค เอ๊ะตรงนี้ผม ลืมเดี๋ยวผมต้องไปดู ที่เคยใส่ไว้ก่อน โอเค ตอนนี้เราได้สร้างตัวของ provider มาเหมือนกับว่าเป็นการระบุว่าเราเป็นผู้ รับผิดชอบแล้วกัน คือเป็นแบบผู้ที่ต้องเป็น account ในการผูกว่าเรากำลังจะทำระบบในการauthorize ของ Google นะครับ เป็นการ add provider เข้าไปก็คือใช้อีเมลของเราเองนี่แหละ ตอนนี้เราก็ได้ enable ตัวของ service ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้สำคัญตัวของ authentication domain เราก็จะ test โดยการใช้ localhost ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวของโดเมนที่อยากจะใช้ขึ้นแบบเป็นเซิร์ฟจริงอย่างเงี้ยเอาไป test หรือว่าเป็นตัวของผมไม่มั่นใจว่า Vercel แบบว่ามันไปแบบ มันก็คือการ gen โดเมนมาให้เนาะชั่วคราว แล้วก็เอามา add โดเมนได้นะครับ เพื่อให้ใช้งานได้ตรงนี้ พอ config เสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเขียนโค้ดนะฮะ ในคลิปถัดไป วันนี้เราก็ ทบทวนประมาณนี้นะครับผมก็คือว่าเราไปที่ authentication แล้วก็ ตัวของ ตัวของ provider นะฮะที่เรา add เข้าไป แล้วก็ add ได้ว่าเราอยากจะให้ sign ตรงไหนนะฮะ authentication อะไร แล้วพอเรา config พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของ project overview เนี่ย setting ตรงนี้นะฮะ เราจะได้เป็น API key มา เรียกได้ว่าเหมือนกับว่า สคริปต์ API พวกเนี้ยเอาไว้เช็คว่าแอปเนี่ยทำโดยใคร แล้วก็ไปเก็บตังค์กับใครนะฮะ ประมาณนี้